ยามเย็นครับ กำลังทำกับข้าวครับ พี่บ่าวทำกับข้าวครับ แกงคั่วครับ แกงคั่ว คั่วดูหมู
คั่วเป็ดดูหมูเลย
คั่วดูหมู แกงคั่วกระดูกหมูนะครับ คั่วดูหมูหรอยๆ คั่วให้มันเปื่อย น้ำกระดูกหมูออก
อย่าคนมันจะคาว
ถ้าคนแล้วจะคาว
เราบอก ก็มันนิดนึง ต้มกระดูกหมูอ่อนนะครับ ใส่พริกแกง
ต้มกระดูกหมูอ่อนนะครับ ใส่พริกแกง คนไม่ได้เลยครับ ถ้าคนแล้วมันจะคาว มีอะไรบ้าง ใส่ข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้บุบครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ตุ๋นไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้
อย่างเดียว
รอเครื่องแกง
คนข้าว ดูก่อนเกินลงเลย โอ้
แกง
ตัวนี้ก็ได้ รอเรื่อง
ต้มนะครับ
ฮะ
ต้ม
คั่วแกง แกงพริก คั่วเผ็ด คั่วแกงกับมะเขือเนี่ย เคี่ยวให้มันลุกปอกเปื่อย คั่วแกง
เคี่ยวให้น้ำต้มกระดูกอ่อน
ได้น้ำหมาก น้ำเล็กมันกินไม่ได้ปล่อย
กำลังเดือดนะครับตอนนี้
เดี๋ยวได้ เอ็งก็ดูเลย ตำมาดูเลย ดูไซส์เลย แต่ดีป่ะ
ต้มได้เคยกันเลยเดียว ได้เกลืออะไรกันต้มนะ
ใส่เกลือ
โอ้ ได้แล้ว
นี่จับเค็มเหมือน โอ้
แต่ก็บอกแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
จับเค็มเหมือนจิ้มได้นะบ้าง
มาเค็ม ใช่พวกเราจัง
ไอ้ยา
แกเม็ดของเราเลย เนี่ยแบบดูได้เลย นี่เราต้องปลูกใบกรูดไปด้วยกันนี่ ทีนี้ปลูกเม็ดนี่นะบ่าวเดี๋ยวนี้
อย่าไปว่าเหมือน
เออ
หมูกันเนี่ย
เออ เปลือกก็รอยๆ ใกล้เดี๋ยวนี้ เออ เปลือก นี่ย่อลืมมันนู้นด้วยว่ามาเดี๋ยวปลาปลากกเดี๋ยวจะเอาจิ้มมันด้วยดีนะ
นี่ไงร้อย ไม่เบื่อได้ก็เบื่อพอด้วย
เนี่ยร้อยนะ หอมอยู่ ชิม
จดจริง
น้ำแกงพอดีนะป้าเออ
ข้าวครับกินข้าวบรรยากาศนะครับ
จ่ายเลื่อนเลยป่ะ พอดีเลย พอดีเดี๋ยวบอกกินข้าว
ข้าวในป่านะครับตอนนี้
เดี๋ยวกินกันกินกันเดี๋ยว
แกงคั่วครับนี่
ตัวหมูกับเปื่อยพอดีนะป่ะ
อร่อยอร่อย
คำครับเอ็นเนื้อล้วนๆนี่ตัววัวข้าด้วย
อืม
อืม